พร้อมแล้วจะเปิด
ครบสองปีจึงจะเข้ารับประทาน
หกเก้าสองหก
ปริญญา
ตรงๆเลยเนาะปูเนาะ
อืมพิมพ์ใบรถสี่ตัวรถซื้อสี่ตัว
มืออื่นผู้ใดอยากได้มีหกตัวเดียว ได้เลย
สวยด้วยนะนี่ปู
วันที่สองเอาให้มันแม่นเลยนะปู่อะ
โอ้ยปะ
อยู่ขอบ
ทำไมไปเอาวันที่สอง
รัฐบาลไทยวันที่สองของปู่
แม่น
เออ
รัฐบาลไทย
เออ วันที่สองนี่ปู่
บ้านมนุษย์เหรอ
แม่นครับ บ้านมนุษย์ครับปู่
บ้านมนุษย์บ้านที่ท้องต้อง
ครับที่เป็นไม่ออกเวลาอะไร
ตึงตึง
ฟ้อนเลยนะปู่เนาะ
เขาทำ เขาทำ
โอ้
เอาแก้วมากกว่าเลยนะ
หนาวหนาว
กุหลาบแดงของน้องเก้าดอยเก้าสิบสามคนนี้เขาดวงตั้งได้ฉันเขาดำ
เก้าร้อยเก้าสิบสาม
เจ้าร้อยเก้าสิบสามกับปู่
ท่านตัวเก้าถามเก้าเฮ้ยกูไม่ได้เบ้าหยังเด้อมันเฮ้เก้าถามเก้า
มาเลยเก้าสามตรงๆเลย
แปดเก้าแปดก็ยังให้ได้เลย ทีนี้มันจะเก้าถามเก้าเฮ้อ
เก้าสามเก้าหรอปู่
รัฐบาลไทย มึงว่า
รัฐบาลไทยเก้าสามเก้าหรอคะ
ฉันตัวอืมอันที่มึง
เลขสวย
กินเดี๋ยวที่มึงฟอนคักๆเอามางานกูเลยเด้อมาสลองกูเลย
เออ
เก้าสามเก้าเอามาสลองปู่ปีเลย ครั้งที่สาม
เก้าสามเก้าใช่ไหม
ฉันเดียว
ฉลองครั้งที่สามเลยเนาะปูเนาะ
เก้าสามเก้ากับเจ็ดหนึ่งเอามาสลองกูเลย
โอ้
เก้าสามเก้ากับเจ็ดหนึ่ง
เอามาฉลองเด้อแต่พอบอกไปแล้ว โอ้ยได้นิดเดียวก็เบาอีกดิ
บ่ได้ฉลองเลยเนาะปู
มันบ่ได้ถ้าระวังนี่ประตูกูแตกก็ไม่ชอบไง ก็เลยเอาตัวนี้นิดหน่อย เอาอันนี้เยอะก็ไม่เอานะ <laughs> เฮ้ ประตูมันแตกบ้านเด็กที่กูจะอยู่คือเก่าบ่น้อยมันก็ต้องทับไปทับมา ขนาดปู่ดำยังเขียนนี่ยังก็น้อยท้องทูนหาแม่นบ่
แม่นค่ะปู่
ที่นี่ประตูกูแตกมึงว่ามันจะอยู่หม่องเก่าบ่เอ๊ะมันก็วน
ใช่อยู่ปู่
เออแต่ที่นี่ก็คือเก่าเด้อืมอีเก้าชั้นนี่ล่ะพาปู่พญานาคขึ้นมา ปีนี้ก็คือเก่า เมื่อสร้างกูขึ้นมาแล้วก็ต้องเอากูขึ้นมาให้ครบ ครบสามปีก็ปลดก็ภัยมนุษย์ได้แล้วสองปีผ่านไปนี่ สบายแต่ไหมหน่อย
ค่ะปู่
สบายปะปีที่สามมันจะลำบาก
ค่ะปู่
แต่พอปีที่สามนี่ ลูกหลานเอ้ยไผก็สั่งเป็นลูกหลานของพญานาคนี่เด้อ ความรักจะอับจน แต่เงินทองบ่อึดบ่อยาก จะไหลมาเทมาเผาทิ้งคือกระดาษนี่
เอาเงินก่อนก็ได้
มึงคอยดูกู
ค่ะปู่
จะเป็นคือจังอีลูกเช้ากูนี่ มันจะชอบเผาใช่ไหม มันจะเผาเงินเด้
ค่ะปู่
เผาเงินทำไมทำมาเผาเงิน
เป็นประเพณีเพิ่นปู่
เมือง
ประเพณีบ่ประเพณีเผาเงิน ลูกนาคก็คือกันเด้
เอาเองด้วย
ค่ะ
ลูกนาคล้านนาคก็จะเผาคือกัน แต่ว่าใส่เผาทิ้งเด้
ค่ะ
ได้ ได้เยอะๆก็ใจเยอะๆคือกัน
ค่ะปู่
ลูกพญานาคปีหน้านี่เด้อแต่ความรักจะอับจนหมดเลยเด้อีขาวดำ
ค่ะ
บ่มีเลยเด้
ครับปู่
แต่ปีหน้านี่บ่เงินทองบ่อึดเด้เขาดำมึงหั่น
จ้าปู่เอ้ยให้รวยๆแน่ให้มีเงินมีทองหลายๆแน่
แต่ว่าความรักบ่มีเด้
บ่เป็นหยัง
ก็สร้างมาจะมีเงินซื้อกินเอาก็ได้
บ่อึด
ไอดอล
โอ้ยว่าแต่มีเงินบ่ผัวนั่นเอาซุมื้อก็ได้
ฮะ ผัวเอาทุกวัน เออ
เอาเงินก่อนปู่
เอาปัจจัยเออ
แม่น
ไปเนาะ
มันมันก็มาอันผัวก็มานำเงินนั่นล่ะผัวนั่นคันมีเงินมันมีโลดผัวนั่น
บอก
แม่นตั่วปู่
โอ้ ถ้าปูไม่ได้แจกก็ไม่มีปัจจัย ใช่ไหม
ใช่ปู่ปู่ก็ต้องแจก
แจกได้นี่เด้
แจกวันที่สองนี่ก็แจกอีกวันที่สองก็แจกให้
ที่มันกินข้าว
เก้าถามเก้า
ปังๆรวยๆไปเลย
เก้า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 เฮ้อ
มาตรงๆเลย
แอร์เฮ็ดหยังคือมีแต่กลิ่นควัน
เอออยู่กับบ้านอยู่นี่แฮ่งเปิดแอร์แฮ่งดูดเข้ามา
ห้าถงเฮ้อ
บัดทีนี้
แปดเก้าห้าเก้าอยู่หม่องเก่าตั้งต๊อดป๊อดเฮ้จันดิไปฝากไปเอาเอาอันไม่ยิ่งปุ่นนั่นคุยกันได้ไหมคุยกับเขาดำด้วย
ใคร
ป้าบอกว่าให้คุยกันสามคนว่าประชุมสากันบ่
ใคร
ใครใครครับปู่
กูนั่นบ่ปู่
คนที่ให้มึงแต่งงานไง
อ๋อ มันต้องไปไลน์คุณครูเฮ็ดจั่ง
ผู้ใด
ให้เลาส่ง
ไอ้
QR code ล่ะ
คุณครูมี LINE แม่อยู่บ่
บ่เดะบ่ได้มี LINE กัน มีแต่เฟซนี่
เอาเรา add LINE บ่มันเพิ่นสิให้โทรหาคนที่แบบให้เฮ็ดนี่แหม
อ่าโทรเฟซบ่ได้ติ
บ่รู้จักเฟซเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวจะเอา LINE ให้ เพิ่นจะเฮ็ดอิหยังเกาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
LINE QR code บันทึก
ท่านั่งตรงนี้ท่านั่ง
เดี๋ยวเอานี่ อืม แอดมา
เป็นเจ็ดพญานาคบ่เป็นเจ็ดเจ็ดบ่ตอนแรกกูก็เป็นนาค
ตรง
เอาเนาะเดี๋ยวกูจะ
สร้างกลุ่มก่อนนะ
ตั้งกลุ่มฮัลโหล วันนี้วันนัง
วันวัน
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ปู่
ทำไมไม่มีลูกเท้าแม่ก็ลูกเท้ามันก็มันจะเครียดเป็นต่อมันบ่กูก็เครียดคือกัน กูให้แล้วมันบ่เอาพอได้มันก็บ่
ปู่ปู่เดี๋ยวโทรไลน์ไปนะ
แอดมาหรือยัง
แอดไปแล้วมันไม่ขึ้นบ่
ทักมาด้วย
แล้วไปทักกลุ่มพ่อไปสร้างกลุ่มล่ะลอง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 มึงด้วยล่ะ
อ๋อได้ละเห็นละ
จ้าจ้ะเดี๋ยวโทรกลุ่ม
ชื่อแน่นะเหยื่อ
เรียบร้อย
เก้าหกสองหกหกตัวเดียว
ค่ะปู่
ใช้ฟิลเตอร์ให้เราพร้อม
ใส่ว่ามันก็ใส่อยู่แล้วอะรูปเดิมสิวะ
โอเค
เอาฉันก็ตีลังกา
นั่นล่ะประเด็น
เอา
เดี๋ยวทักหาเพิ่นก่อนเพิ่นบ่เพิ่นคือบ่เข้ากลุ่ม
จะกลับไปจากกันนิดหน่อยดี
คือบอกว่า.